สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องชมพู่ค่ะท่านผู้ชมงวดวังหันกะวูดวิดเนาะค่ะสำหรับตัวเลขของน้องชมพู่เจ็ดสามสามเจ็ดกะลงแต้มหนึ่งค่ะท่านผู้ชมงวดนี้จ่าป้อก็เลยบ่พลาดเนาะค่ะเนาะที่สิมาตามตัวเลขกับน้องชมพู่อีกค่ะได้ยินว่าน้องชมพู่นี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของน้องชมพู่สิเป็นจังใดกะไปฟังไปชมพร้อมกันเนาะค่ะเนาะให้น้องชมพู่เว้าให้เฮาฟังค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชมพู่ค่ะมื้อนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาหาน้องชมพู่อยู่ทงไฮ่ทงนาค่ะท่านผู้ชมกะบรรยากาศกะลมแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาน้ำพอน้ำแม่เพิ่นค่ะ เพิ่นมาวานเขาเนาะค่ะเนาะแอดได้ยินจังสันก็เลยฟ้าวนำมากับน้องชมพู่ค่ะคุณค่ะทงหน้าเพิ่นเฮ็ดเอิดเติดอยู่ค่ะท่านผู้ชมกำลังวานเขาวานน้ำเนาะค่ะเนาะเป็นลมเป็นฝนมาละค่ะฝนก็สิตกเพราะฝนล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เป็นช่วงบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่น้องชมพู่เลิกเรียนล่ะค่ะ เอาอีหลาฝันว่าจังไหนอีหลาเว้าให้เอฟ
ฝันว่า
ซี ฟังแหน่
เห็นเรือนแห่งหนึ่ง แต่หนูเดินไปมีแต่ป่าโล่งโล่งเสร็จแล้วก็เห็นเรือนหลังหนึ่งเหมือนเรือนสมัยโบราณ เสร็จแล้วหนูก็ขึ้นไป อั่น นั่งพักผ่อนอยู่นิดนึง เสร็จแล้วก็เห็นไผก็บ่รู้ใส่ชุดเหมือนโบราณโบราณ แล้วเพิ่นก็บอกว่า อีหล่าเป็นหยังคือมาอยู่นี่ หนูก็บอกว่า
โอ้เพิ่นถามอีหลาบ่เป็นหยังคือมาอยู่นี่
ค่ะ
อีหลาว่าจังไดบาด
หนูก็บอกว่า หนูบ่รู้
หนูบ่ฮู้คือกันว่าสิบ่
ค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่า อยากได้ตัวเลขบ่ หนูก็บอกว่า อยากจ้า เพิ่นก็บอกว่า เอานี่ แล้วเพิ่นก็แบมือขึ้นมันเป็นสีแดงแดงเก้าสาม
โอ้ยแบมือขึ้นจังไดน้องชมพู่
แบมือแบบนี้จ้ะ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมแบมือให้น้องชมพู่เบิ่งเลย
จ้ะ
เป็นตัวเลข เลขเก้ากับเลขสาม
จ้ะ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องชมพู่เนาะค่ะเนาะงวดก่อนกะวูดวิดค่ะท่านผู้ชมเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะเจ็ดสามสามเจ็ดก็ออกลงแต้มหนึ่งค่ะ มาในงวดนี้ฝันต่อเลยค่ะท่านผู้ชมฝันเมื่อคืนนั่นบ่น้องชมพู่
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมน้องชมพู่เพิ่นว่าฝันเมื่อคืนนั่นเด้อค่ะ แอดได้ยินจังสันแล้วก็ฟ้าวมาตามเพิ่นเลยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ออกมาให้มาหน้าเนาะค่ะเนาะมาหว่านข้าวกับพ่อกับแม่เพิ่นค่ะบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศทงไฮ่ทงนาก็ล่มแน่เนาะน้องชมพู่เนาะหลังจากเลิกเรียนแล้วก็ฟ้าวมาหาน้องเลยค่ะ ผู้หญิงนี่ใส่สูทแบบใดน้องชมพู่
ใส่ชุดโบ โบราณโบราณ
โบราณโบราณ
จ้ะ
ใส่ผ้าถุงนี่บ่น้องชมพู่
บ่จ้ะ ใส่ผ้าซิ่น
ใส่ผ้าซิ่นโอ้ใส่ผ้าซิ่นค่ะท่านผู้ชมเอาใส่ผ้าซิ่นค่ะท่านผู้ชมกะเฮือนนี่ก็เป็นเฮือนแบบใดน้องชมพู่
จ้ะ เรือนแบบเหมือนโบราณโบราณเหมือนไม้นี่ล่ะ
โอ้เป็นเฮือนไม้เนาะน้องชมพู่เนาะ
จ้ะ
อีหลาจักไปอยู่หันได้จั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน จักไผพาไปก็บ่ฮู้แต่ว่าไปอยู่หม้องหั้นเลย เพิ่นเพิ่นถามว่าจั่งใดเกาะ
เพิ่นถามว่ามาแต่ไส
มาแต่ไสเพิ่นก็ยกมือขึ้นให้เบิ่งเลย
จ้ะ
น้องชมพู่ก็เห็นเป็นตัวเลขบ่
เห็นจ้ะ
เป็นตัวใดอีหล่า
เก้าสาม
เก้าสามโอ้ยค่ะท่านผู้ชมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องชมพู่ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเด้อค่ะเว้านำความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็บ่ฮู้ดอกค่ะว่าตัวเลขนี่มันสิออกมาเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้องชมพู่เพิ่นก็อยากแบ่งปันให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชมก็น้องชมพู่เพิ่นก็มาไร่มานาเนาะค่ะเนาะแอดก็ลงมาตามเพิ่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่ล่ะค่ะพ่อแม่เพิ่นมาหว่านข้าวเนาะค่ะเนาะกำลังหว่านข้าวแล้วพอดีค่ะท่านผู้ชมน้องชมพู่ก็เลิกเรียนพอดีอีหลาอยู่ปใดอีหลา
ป.สามจ้ะ
โอ้น้องชมพู่อยู่ปสามเด้อค่ะท่านผู้ชมฝันแล้วค่ะงวดนี้ฝันแล้วเก้าสามฝันว่ามีผู้หญิงมายกมือให้เบิ่งเนาะน้องชมพู่เนาะยกจั่งใดอีหล่า
จ้ะ ยกแบบนี้จ้ะ
ตัวเลขก็เป็นเลขเก้ากับเลขสามเลยบ่น้องชมพู่
จ้ะ มันเป็นสีแดง
อืม โอ้เป็นเลขสีแดงเลย
จ้ะ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าน้องชมพู่เพิ่นก็ฝันแบบนี้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจน้องชมพู่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะเดี๋ยวกลับไปเบิ่งตัวเลขของน้องชมพู่กันค่ะค่ะท่านผู้ชมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันของน้องชมพู่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะตัวเลขของน้องชมพู่เนาะค่ะเนาะเก้าสามค่ะท่านผู้ชมเก้าสามเนาะค่ะเนาะฝันเห็นผีผู้หญิงมายกมือใส่ค่ะตัวเลขนี่สีแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะท่านผู้ชมสีแดงเลยเนาะค่ะเนาะยกมือใส่น้องชมพู่บอกเลขค่ะเก้าสามค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆกับตัวเลขของน้องชมพู่เด้อค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเบิดทุกอย่างเด้อค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวก่อนสิไปกะไปเบิ่งของดีกันก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นของค้าของขายของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เมตตามหาเสน่ห์เป็นในเรื่องการเว้าเจรจาค้าขายเรื่องการงานการเงินความรักค่ะรอบด้านค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะ จ่าป้อก็มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่วัดค่ะท่านผู้ชม ก็มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ เป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ค่ะ สาลิกาลิ้นทองค่ะท่านผู้ชม เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ ในเรื่องการค้าการขายค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดขายของบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านคนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใช้ค่ะท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใช้เนาะค่ะเนาะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ พุทธคุณในด้าน เมตตามหาเสน่ห์ค่ะ เจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นที่นิยมชมชอบเนาะค่ะเนาะในเรื่องการค้าการขายค่ะบ่ว่าจะเป็นเจรจาค้าขายที่ดินหรือว่าเจรจาค้าขายหุ้นส่วนต่างๆเนาะค่ะท่านผู้ชมก็สามารถเอานวดเมตตา มหาเสน่ห์สาลิกาลิ้นทองไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม เป็นของค้ำของคูณเนาะค่ะเนาะค้าขายก็ เอาตัวนี้ไปใช้ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม ก็ สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็มีบ่หลายเนาะค่ะท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดค่ะ คันท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปค่ะท่านผู้ชม เอาไปใช้เอาไปรวยนำกันค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่ก็จั่งสิได้ถูกค่ะท่านผู้ชม เอาไปติดบ้านติดเรือนไว้เป็นของค้ำของคูณของเมตตาค่ะ เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เนาะค่ะเนาะคันสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ